ป่านั้นช้างช่างน่าดู สาคูแกว่งใบลูลม ลิงสแมจอแจสุขสม ป่าอุดมคนอิ่มใจ รังอุ่นเดิมบนไม้งาม นกยังจำทางป่า หมากแดงสวยพืชพันธุ์นานา พ้องธัญทานเราใส่ใจ ใครอย่าผ่านรานรุกเลย น้ำใจเอ่ยปันแบ่ง แบ่งชีวิตคืนป่าคืนน้ำ แบ่งความรักให้แก่กัน ผู้ยาง คอยระวังไฟป่า จะได้หลับตาพักผ่อน เมื่อเหนื่อยเมื่อร้อน จะเก็บเอาพื้นป่า น้ำครูสิรินธร เป็นรังพักนอนตลอดไป ยังจดจำคำสัญญา ฟ้าธัญทานวันใหม่ จะยังสวยยังสดใส ไม่ทำร้ายแผ่นดินเรา ห่วงใยทุกอย่าง คอยระวังไฟป่า จะได้หลับตาพักผ่อน เมื่อเหนื่อยเมื่อร้อน จะเก็บเอาพื้นป่า น้ำครูสิรินธร เป็นรังพักนอนตลอดไป ยังจะจำคำสัญญา ฟ้าธัญทานวันใหม่ จะยังสวยยังสดใส ไม่ทำร้ายแผ่นดินเรา ไม่ทำร้ายแผ่นดินเรา ไม่ทำร้ายแผ่นดินเรา
สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักทุกคนนะคะและคุณครูทุกท่านด้วยนะคะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพบกันยามเช้านะคะเป็นประจำทุกวันนะคะสำหรับวันศุกร์นะคะนักเรียนก็จะได้พบกับคุณครูสิริมนต์แดงเพ็งนะคะสำหรับวันนี้วันศุกร์ที่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะคะในวันนี้ก็ขอให้นักเรียนเตรียมความพร้อมนะคะในการรับชมรายการนะคะอย่าลืมสมุดจดบันทึกเคเบิลทีวีขึ้นมาวางให้เรียบร้อยนะคะเตรียมพร้อมที่จะจดบันทึกลงไปในสมุดนะคะแล้วก็มองมาที่ทีวีด้วยนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนก็จะได้พบกับคุณครูเวรประจำวันนะคะชุดที่สี่ค่ะซึ่งมีคุณครูลภัลดามากชูเป็นหัวหน้าชุดเวรนะคะคุณครูที่จะมาพบกับนักเรียนในวันนี้นะคะก็คือคุณครูเฉลิมศิลป์พิชยเวชวงศานะคะก็ขอให้นักเรียนรับฟังนะคะแล้วก็นำคำแนะนำต่างๆไปปฏิบัติด้วยนะคะขอเชิญคุณครูเฉลิมศิลป์ค่ะ
สวัสดีครับนักเรียนทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นวันศุกร์นะครับก็เป็นรายการตรวจ ร่างกายทั่วไปนะครับ วันนี้ครับนักเรียนแต่งชุด กีฬาสีและชุดพละนะครับ จากการสังเกตของครูนะครับจะเห็นได้ว่านักเรียนนะครับแต่งกายนะครับ ดีมากครับ เรียบร้อยดีนะครับขอชื่นชมนะครับ อ่าต่อไปนะครับ เรื่องที่ฝากต่อไปนะครับจะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับ อากาศร้อนมากนะครับ ร้อน นะครับก็ขอให้นักเรียนงดเล่นนะครับงดเล่นก่อนนะครับช่วงนี้นะครับ เพราะอะไรครับช่วงใกล้จะสอบแล้วครับเหลือเพียงหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนก็จริงเดือนหน้าแต่ไม่ถึงกี่วันครับไม่ถึงยี่สิบวันแล้วครับ ครับลองนับไปนะครับ ไม่ถึงแล้วนะครับก็ขอให้นักเรียนนะครับทบทวนบทเรียนนะครับของเก่าๆนะครับ ทบทวนนะครับ เพราะว่าคุณครูนะครับประจำวิชานะครับก็ออกของเก่าด้วยนะครับไม่ใช่ออกบทสุดท้ายนะครับ นักเรียนลืมแล้วยังครับถ้ายัง ถ้าลืมแล้วก็ไปทบทวนให้เรียบร้อยนะครับเพราะข้อสอบนะครับ เทอมสองนะครับออกหมดนะครับนะครับ ต่อไปนะครับ จากการสังเกตอีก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 อันนึงนะครับก็เรื่องผมของนักเรียนนะครับ อ่านักเรียนส่วนน้อยนะครับ มีผมยาวอยู่นะครับผู้หญิงนะครับ ให้เห็นติ่งหูนะครับ นะครับ แล้วก็ ผู้ชายนะครับ ถ้าจับผมตัวเองแล้วว่ารู้สึกว่าผมยาวนะครับ ก็ พี่กุลเกษานะครับตอนเที่ยงนะครับบริการอยู่นะครับที่ลุงวินนะครับ ส่วนเวรวันนี้นะครับก็ขออบรมเพียงเท่านี้ครับ
ค่ะขอขอบคุณคุณครูเฉลิมศิลป์พิชยเวชวงศานะคะที่ให้การอบรมแนะนำนักเรียนในเรื่องต่างๆนะคะวันนี้วันศุกร์ก็มีการตรวจร่างกายทั่วไปของนักเรียนนะคะวันนี้นักเรียนก็แต่งกายชุดกีฬาสีนะคะซึ่งก็เรียบร้อยดีคุณครูชื่นชมมานะคะและ ในช่วงนี้นะคะคุณครูเฉลิมศิลป์ก็ขอให้นักเรียนงดเล่นนะคะเพราะว่าใกล้จะสอบแล้วใช่ไหมคะเอ่อเดือนหน้านี้แล้วนะคะอีกไม่กี่วันเท่านั้นนักเรียนก็จะสอบแล้วเพราะฉะนั้นขอให้นักเรียนทบทวนตำรานะคะ ตั้งแต่เริ่มเรียนเลยนะคะไม่ใช่บทสุดท้ายนะคะก็ขอให้นักเรียนทบทวนตำราด้วยและอีกเรื่องหนึ่งก็ในเรื่องของผมนะคะทรงผมนะคะนักเรียนผู้หญิงนะคะก็ให้เห็นติ่งหูนะคะนักเรียนผู้ชายก็ตัดให้ถูกระเบียบนะคะถ้าเกิดว่านักเรียน จะใช้บริการห้องพิกุลเกษาในช่วงพักเที่ยงก็ได้นะคะค่ะขอขอบคุณครูเฉลิมศิลป์มากนะคะค่ะสำหรับคุณครูก็ยังมีข่าวประชาสัมพันธ์นะคะข่าวประชาสัมพันธ์ของคุณครูนะคะนักเรียน ที่ค้างงานนะคะตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหกนะคะก็ขอให้ไปพบผอ.นะคะณที่ห้องศูนย์เรียนรวมนะคะเวลา แปดนาฬิกานะคะเพื่อที่จะส่งที่งานชิ้นงานที่ค้างไว้นะคะเวลา แปดนาฬิกานะคะ และนักเรียนที่ จะพัฒนาศักยภาพภาษาอังกฤษนะคะก็ขอให้ไปพร้อมกันในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะณบ้านศูนย์สื่อนะคะ ถ้านักเรียนที่จะพัฒนาศักยภาพภาษาอังกฤษนะคะก็ขอให้ไปพร้อมกันในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะณบ้านศูนย์สื่อค่ะ และนักเรียนที่ จะไปซ้อมร้องเพลงนะคะที่จะไปรับเสด็จนะคะสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะซึ่งพระองค์ท่านจะเสด็จมาในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้นะคะก็ขอให้ไปซ้อมร้องเพลงด้วยนะคะณบริเวณหน้าห้องรับรองนะคะ พร้อมกันนะคะและจะมีการซ้อมใหญ่นะคะซ้อมใหญ่ในวันจันทร์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้นะคะณศูนย์วิจัยและศึกษาธรรมชาติป่าพรุสิรินธรนะคะนักเรียนที่จะไปรับเสด็จก็ขอให้เตรียมความพร้อมนะคะที่จะซ้อมนะคะร้องเพลงนะคะอีกทั้งนักเรียนที่ไม่ได้ไปรับเสด็จนะคะก็ขอให้ร้องเพลงนะคะซึ่งช่วงนี้เปิดทุกวันเลยนะคะคุณครูก็ขอให้นักเรียน ซ้อมร้องเพลงไปด้วยนะคะ ค่ะ อ่าและนักเรียนชั้นปสามนะคะแล้วก็ชั้นปหกนะคะก็ขอให้ติวข้อสอบนะคะ โอ เน็ต แล้วก็ เอ็น ที นะคะก็ขอให้นักเรียนชั้นปสามและปหกนะคะเตรียมความพร้อมนะคะแล้วก็ตั้งใจในการติวข้อสอบด้วยนะคะ อ่าแล้วก็ขอในช่วงนี้นะคะอากาศก็เปลี่ยนแปลงนะคะก็ขอให้ดูแลสุขภาพของตนเองนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพในเรื่องการรับประทานนะคะกินของร้อนใช้ช้อนกลางล้างมือนะคะรับประทานอาหารอย่างถูกสุขลักษณะนะคะ แล้วก็ในวันนี้นะคะก็ขอเชิญคุณครูประชุมนะคะคุณครูทุกท่านนะคะประชุมในเวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาทีนะคะอ่าแล้วก็พร้อมกับส่งแฟ้มนักเรียน แอล ดี ด้วยค่ะ อ่าคุณครูก็ยังมีข่าวประชาสัมพันธ์นะคะอ่านักเรียนคนไหนนะคะที่มีน้องๆนะคะที่จะเข้าโรงเรียนบ้านสุไหงโก-ลกของเรานะคะนักเรียนที่จะเข้าชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งนะคะแล้วก็ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะก็ขอ ขอให้เตรียมความพร้อมนะคะเพราะว่าโรงเรียนของเราจะเปิดรับสมัครในวันที่ ถ้าชั้นอนุบาลหนึ่งนะคะอนุบาลหนึ่งจะรับสมัครวันที่สองถึงหกมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะคะเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกานะคะแล้วก็น้องๆก็ต้องเกิดระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ ถึงวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะแล้วก็มีภูมิลำเนาอยู่ในตำบลสุไหงโก-ลกเท่านั้นนะคะถ้าเป็นน้องอนุบาลหนึ่งนะคะรับจำนวนจำกัดนะคะเพียง สามสิบ คนนะคะ และในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะก็จะเปิดรับสมัครในวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกานะคะคุณสมบัติก็คือต้องเกิดปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะคะถึงปีและเกิดปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะคะมีภูมิลำเนาอยู่ในตำบลสุไหงโก-ลกนะคะและตำบลปาเสมัดนะคะแล้วก็รับจำนวน สองร้อยสี่สิบ คนนะคะค่ะสำหรับใครนักเรียนคนไหนที่มีน้องๆนะคะที่จะเข้าโรงเรียนของเรานะคะก็ขอให้เตรียมพร้อมมาสมัครในวันที่คุณครูได้ประชาสัมพันธ์ไปนะคะ และสำหรับนักเรียนคนไหนนะคะที่ต้องการจะย้ายออกนะคะก็ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ สองพันห้า ร้อยห้าสิบห้า นะคะ เว้นวันหยุดราชการนะคะ ณ ห้องสำนักงานโรงเรียนบ้านสุไหงโกลกนะคะ และก็ให้ผู้ปกครองมากรอกคำร้องขอย้ายนะคะ พร้อมนำหลักฐานประกอบการแจ้งย้ายดังนี้นะคะ ก็มีสำเนาทะเบียนบ้านนะคะจำนวนหนึ่งฉบับนะคะ และรูปถ่ายนักเรียนขนาดหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะจำนวนหนึ่งรูปนะคะ มาติดต่อได้ที่ห้องสำนักงานโรงเรียนนะคะ ค่ะ และถ้าเกิดว่านักเรียน คนใดนะคะมีญาติต้องการที่จะแจ้งย้ายนะคะ ตั้งแต่ชั้นป สอง ถึงป หก นะคะ ย้ายเข้าเรียนนะคะ ก็แจ้งได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ เว้นวันหยุดราชการนะคะ ณ ห้องสำนักงานโรงเรียนบ้านสุไหงโกลกนะคะ หรือถ้านักเรียนต้องการ ต้องการทราบอีกครั้งหนึ่งนักเรียนก็ไปดูได้ที่ข่าวประชาสัมพันธ์ณ ป้ายประชาสัมพันธ์ต่างๆที่คุณครูได้ติดไว้นะคะ ค่ะสำหรับคุณครูนะคะกับรายการพบกันยามเช้าในวันนี้นะคะ ก็ขอให้นักเรียนนะคะมีความสุขกับการเรียนการสอนนะคะสำหรับวันนี้วันศุกร์นะคะ แล้วก็ในช่วงเย็นนะคะ เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีนักเรียนก็อย่าลืมเปิดเคเบิลทีวีนะคะ เพื่อพบกับพบปะกับท่านผู้อำนวยการนะคะ พบกับนักเรียนด้วยนะคะสำหรับคุณครูกับรายการพบกันยามเช้าในช่วงนี้ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ